สวัสดีค่ะ วันนี้บีมก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Oriental Princess นะคะ Red Natural Whitening and Firming Phenomenon Night Moisturizer นะคะ แล้วก็ตัวใหม่นะคะเป็น Red Natural Whitening and Firming Phenomenon Foundation Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบ พี เอ บวกบวกนะคะ สกินแคร์ชุด Red Natural Whitening and Firming Phenomenon นะคะ มีสารสกัดจากกุหลาบ ห้า ชนิด และสนร่มญี่ปุ่น ซึ่งเป็นไม้พื้นเมืองอันเก่าแก่ของญี่ปุ่นนะคะ โดยนำมาปรับอนุภาคให้มีขนาดเล็กลงทำให้ซึมลงสู่ชั้นผิวได้ล้ำลึกมากขึ้น และเป็นลิขสิทธิ์ของทาง Oriental Princess ที่เดียวนะคะ ตัวนี้นะคะ Made in Japan นะคะ แล้วก็ไม่ทดลองกับสัตว์ด้วยค่ะ ไนท์ครีมนะคะ สามารถล็อกความชุ่มชื้นได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมง สร้างเกราะป้องกันให้ผิวดูสุขภาพดีอิ่มฟู พร้อมคืนความกระจ่างใสตึงกระชับใน หนึ่ง สัปดาห์
หลังจากที่เมื่อคืนเราลงตัวไนท์ครีมไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็เห็นได้ชัดเลยว่าหน้าชุ่มชื้นมาก จริงๆก็คือไม่ได้นอนเยอะขนาดนั้นทุกคน แต่ว่าก็คือ หน้าดีแล้วก็รู้สึกว่า หน้าฟูมากเลย เดี๋ยวก็ บีมก็จะมาลองตัว แป้งให้ทุกคนดูนะคะ ตัวตัวที่บีมใช้เนี่ยคือเป็นสี Warm Sand นะ ก็น่าจะเหมาะกับ สีผิวของบีมนะคะ เดี๋ยว มาลอง ทาให้ทุกคนดูแล้วก็จะออกจากบ้าน ดูว่าจะล็อกความมันได้นานขนาดไหนนะ ก็ตอนนี้บีมไม่ได้ลงอะไรเลยที่หน้านอกจากครีมกันแดดนะคะ แล้วก็ จะไม่ได้ลงรองพื้นนะ ก็คือจะใช้ตัวนี้เลย เพราะว่าเขาเป็นแป้งผสมรองพื้นเนอะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาอ่ะผสานสกินแคร์ลงไปด้วยคือดีมากๆเลย
ตัว Foundation Powder นะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นประสานสกินแคร์ อัพผิวสว่างกระจ่างใส พร้อมควบคุมความมันยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ทำให้ผิวสวยไม่ drop มีให้เลือกถึง หก เฉดสีนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวของสาวไทยเลยค่ะ
ทาเสร็จแล้วนะคะทุกคน พวกรอยต่างๆเนี่ยก็ จางลงนะ ก็เดี๋ยวเจอกันตอน finish look เลยนะคะ ตอนนี้ก็คือทาแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อันนี้คือแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว บีมไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ ก็ใช้แป้งของตัว Oriental Princess ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ก็เป็นแป้งผสมรองพื้น บีมก็เลยไม่ได้ลงรองพื้น แล้วก็ปกติบีมเป็นคนที่เวลาออกไปไหนเลยอย่างเงี้ย บีมไม่ได้ทารองพื้นอยู่แล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากออกไปข้างนอกเนี่ย คุมความมันได้ระดับไหนนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ กลับมาแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่ออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านเป็นเวลา แปด ชั่วโมงนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยทุกคนก็จะเห็นว่าหน้าไม่เยิ้มเลยนะ ก็จะมีความมันบ้างบริเวณ T-zone ซึ่งบีมปกติแล้วบีมเป็นคนที่พื้นฐานเป็นคนหน้ามันนะคะ แต่ว่าพอ ความมันไปโดนกับแป้งแล้วเนี่ย กลับรู้สึกว่าทำให้หน้าดูแบบฉ่ำวาวนะ ดูชุ่มชื้น ก็คือไม่เยิ้มเลย ดีมากนะคะทุกคน ใครที่ อยากได้นะคะ ก็ ไปช็อปกันได้นะคะ Oriental Princess นะคะ ตัวนี้คือเป็นแป้งที่ออกใหม่จาก ลายของสกินแคร์ Red นะคะ ก็คือลายเขาเนี่ยไม่ได้มีแค่ไนท์ครีมนะ ก็จะมีแบบตัวอื่นด้วย แล้วก็ตัวที่ออกใหม่เนี่ยก็คือจะเป็นแป้งนะคะ ก็คือใช้คู่กันทั้งเซตก็คือปังๆไปเลย ใครที่อยากอัพผิวสวย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ก็ ต้องไปตามกันแล้วนะคะ ทั้งตัวไนท์ครีมนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็น Foundation Powder นะคะ ตัวนี้มีให้เลือกถึง หก เฉดสีเลยนะคะ ก็เลือกเฉดสีที่เข้ากับสีผิวเราได้เลย